สวัสดีทุกๆคนครับ ผมกันชุมพนุชครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ Entertainment History ที่ช่อง Chomgundam Channel นะครับ 2 EP ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมหลายคนที่เข้ามาดูเข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านกล่องคอมเมนต์กันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เราก็จะสรรหาสิ่งดีๆ เรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงในอดีต ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศช่วงยุค 80 90 หรือ 2000 นั่นแหละ มานำเสนอกันนะครับ ส่วนในยุค 2010 เดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีในภายหลังถ้ามันมีวัตถุดิบเยอะๆแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ แต่หลักๆในช่วงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของวงการบันเทิงในยุค 80 90 แล้วก็ 2000 ซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึง EP 3 ของ Entertainment History กันแล้วนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ มิวสิกวิดีโอที่มี CG ล้ำๆ เนื้อหา ล้ำสมัยนั่นแหละ เอาง่ายๆ CG เท่ๆ นะครับ เนื้อหาล้ำๆ กับเพลงยิ่งรักเธอของพี่โดมปกรณ์ลำไปแล้ว คราวนี้ พลิกแพลงไปดูมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายทำกันในต่างจังหวัดกันบ้างครับ คราวที่แล้วเราพูดถึง MV ที่เราถ่ายกันในเมืองนั่นแหละ ในกรุงเทพนั่นแหละ แต่คราวนี้เราไปถ่าย MV กันต่างจังหวัดกันบ้าง และต่างจังหวัดแน่นอนครับว่าการจะหา location สักที่หนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ ที่ทางผู้กำกับตัวศิลปินแล้วก็หลายๆฝ่ายต้องเลือกสถานที่ที่ดี เลือกสถานที่ดีๆแล้ว แน่นอนครับจะต้องเจอกับอะไรอย่างมากมายหนึ่งในนั้นคืออุปสรรค อุปสรรคในการถ่ายทำนั่นแหละครับที่ทำให้หลายๆครั้ง เกือบจะไม่ได้ดูภาพสวยๆแล้ว และหลายๆครั้งที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว แน่นอนครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เรากำลังพูดถึงมิวสิกวิดีโอเพลงดังจากอัลบั้มชุดที่ 2 รสชาติความเป็นคนของนักร้องสาว นักร้องนักแสดงสาว แถวหน้าของเมืองไทย คุณพิมมาช่าวัฒนพานิชนะครับ กับเพลงที่อย่างที่บอกไปผิดไปแล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าชื่อเพลงจะเศร้าแค่ไหน แต่เบื้องหลัง MV นั้นแม่ อย่างกับหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า บุกป่าฝ่าดง เกือบเอาชีวิตไม่รอด เกือบจะหวิดสิ้นชื่อมาแล้ว เรียกได้ว่ามีหมดทุกอย่างเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าเบื้องหลังแน่นอน เบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพลงนี้มีอะไรให้หลายคนอยากรู้เหมือนกัน และแน่นอนครับว่าหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณพิมมาช่านั้น ก็คือเหตุการณ์ที่ผมจะพูดที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะฮะรับรองว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่จะต้องจดจำไปอีกนาน และแน่นอนครับว่านี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่นอกจาก location จะสวยแล้ว เรื่องราวต่างๆมากมายนั้นมีให้ได้เล่ากัน และเชื่อว่าใครที่เคยดู MV เพลงนี้หรือยังไม่ได้เคยดูนั้น ก็น่าจะรู้ดีกับเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้กับเพลงเพลงนี้ครับ
ผิดไปแล้วคือซิงเกิลที่ 2 จากอัลบั้มชุดรสชาติความเป็นคนครับเป็นอัลบั้มลำดับที่ 2 ของนักร้องนักแสดงสาวคุณภาพคุณมาช่าวัฒนพานิชครับก่อนหน้านี้ก็ปล่อยซิงเกิลเปิดตัวไปกับเพลงความดันทุรังสูงนะครับที่สร้างความฮือฮาด้วยกันเชื้อเชิญร็อกเกอร์มือขวาครับพี่หนุ่ยอำพลลำพูนซึ่งตอนนั้นทั้งพี่หนุ่ยกับพี่ชาติเนี่ย เป็นแฟนกันนะครับ แล้วก็พอเป็นแฟนกันปุ๊บก็มาร่วมงานกันใน อัลบั้มนี้นะครับมาร้องเพลงให้นะฮะมาช่วยร้องเพลงให้แล้วก็มาเล่น MV ด้วยนะครับเรียกได้ว่าได้รับกระแสตอบรับอย่างถล่มทลายจากแฟนเพลงนะครับจนมาถึงซิงเกิลที่2นี่แหละเพลงผิดไปแล้ว คอนเซ็ปต์ของ MV ก็ไม่มีอะไรมากครับเนื้อเรื่องไม่ต้องครับเน้นภาพสวยๆของ ฉากหลังนะครับที่เป็น หน้าผาภูเขาต่างๆนะครับบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินั่นแหละนะครับเพราะว่าทีมงานเลือก location บนภูเขาสูงในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับใช่ครับ ภูเขาสูงครับ ไม่บอกว่าเป็น ภูเขาไหนไม่บอกว่าเป็นอำเภออะไรนะฮะบอกได้แต่ว่าเป็นอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตัว MV อย่างที่ผมบอกไปครับเนื้อเรื่องไม่ต้องครับขายความสวยงามแล้วก็ตัวเพลงอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นการถ่ายทำ MV ก็เลยไม่ต้องใช้อะไรมากครับถ่ายกัน2วันเพราะว่า2วันในการถ่ายทำนั้นมีเรื่องระทึกขวัญเกิดขึ้นมากมาย วันแรกครับเจอฝนตกหนักครับจนทีมงานต้องเบรกการถ่ายทำทีมงานบางส่วนครับต้องขนย้ายอุปกรณ์จากอุปกรณ์การถ่ายทำลงจากภูเขาครับแต่ถ้าว่า ระหว่างขนลงมานั้น รถเสียหลักตกไหลจนขออภัยครับรถเสียหลักตกไหลทางจนเกือบตกหน้าผานะครับไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับแต่โชคดีที่ติดหล่มเสียก่อนจะกลิ้งลงเหวครับทำให้อุปกรณ์การถ่ายทำบางส่วนได้รับความเสียหาย พอเข้าวันที่2ของการถ่ายทำครับพี่มาช่าต้อง ปีนไปยืนริมหน้าผาห่างจากขอบผาเพียง2เมตรคิดดูแล้วกันนะครับ หน้าผากับภูเขานี้ ความเสียวความสูงความหวาดกลัวอะไรต่างๆนี่ เป็นสิ่งที่ของคู่กันโดยเฉพาะใครที่กลัวความสูงน่าจะรู้ดีนะครับเอาง่ายๆถ้าคุณยืนบนตึก สูงๆนะฮะ คือขอบผาเนี่ย2 เมตรใช่ไหมหน้าผาใช่ไหม ถ้าเป็นบนตึกเนี่ย เท่าสูงตึกประมาณ 7-8 ชั้นนะครับจริงๆมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะแล้วมายืนริมตรงที่แบบ ริมขอบ ตึกนะฮะโอ้โหคุณเอ๋ย สูงนี่สูงจริงๆนะครับใครที่กลัวความสูงก็แนะนำว่าอย่าหาทำนะครับเพราะมันจะเกิดอันตรายได้นะครับ นั่นแหละครับพี่มาช่าต้องปีนไปยืนริมหน้าผาห่าง จากขอบผาเพียง2 เมตรครับแต่ปรากฏว่าที่นั่นฮะลมพัดแรงมากแรงจัด พัดทำเอาพี่ชาล้มลงครับงานนี้ทีมงานหลายๆคนที่อยู่ในกองใจหายใจคว่ำไปตามๆกันเกือบจะเจออาถรรพ์ซะแล้วนะครับซึ่งเรื่องราวนี้พี่มาช่าเคยให้สัมภาษณ์หลังจากถ่ายทำเสร็จบอกไว้ว่า พี่มาช่าตกใจมากเพราะมันเป็นหน้าผาที่สูงมากตั้งแต่เกิดมาไม่เคยขึ้นไปยืนบนหน้าผาสูงขนาดนี้มาก่อนใช่ครับ คนกลัวความสูงเป็นอย่างนี้นะครับแล้วที่ยืนนี่ก็ใกล้หน้าผามากคือเอาง่ายๆเหอะ ตามภาพนะฮะ เกือบมีสิทธิ์ร่วงได้นะฮะถ้ายืนไม่ดีนะครับก็อยากจะให้ภาพที่ออกมาดูแล้วเนี่ยได้ความรู้สึกว่า เราผิดไปแล้วต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับแต่ระหว่างถ่ายทำนั้นแน่นอนครับลมพัดแรงมาก พี่ชานี่เสียหลักเลยโชคดีที่ พี่ๆทีมงานเขาอยู่ใกล้พี่มาช่าคว้าข้อเท้าชาได้นะครับเรียกได้ว่าคว้าได้มาทันนะครับเพราะถ้าคว้าไม่ทันแล้วก็โห คิดภาพเอาเองแล้วกันเอาง่ายๆนึกภาพเอาเองแล้วกันนะครับว่า ถ้าคว้าไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็พี่มาช่าเล่าถึงเหตุการณ์สุดหวาดเสียวระหว่างถ่ายทำ MV เพลงผิดไปแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับเพื่อภาพที่สวยงามครับ MV ความยาวไม่ถึงประมาณ4เกือบ5นาทีประมาณ4นาที ครึ่งนิดๆนั่นแหละนะฮะก็ได้สวยสมใจอยากอย่างที่เห็นใน ภาพบางส่วนที่เราได้ดูกันไปนะครับใครอยากดูเต็มๆแนะนำไปดูกันได้ที่ YouTube Channel ของทาง GMM Grammy Official แล้วก็ใน Facebook Fanpage ของ GMM Grammy นะครับ ไปชม MV เต็มๆก็ได้บอกเลยว่าตอนนั้นภาพสวยมาก นะครับ 28 ปีที่แล้วนะฮะตอนนั้นนะฮะภาพยังสวยมากเลยมาดูตอนนี้ยังสวยเหมือนเดิมนะฮะสำหรับภาพใน MV เพลงนี้เพราะว่าเอาจริงๆเราแค่ใส่แบบเทคนิคตัดตอนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตอนถ่ายทำอย่างที่บอกภาพมันสวยมากจริงๆเพราะฉะนั้นใครไม่เคยดู MV เพลงผิดไปแล้วลองไปดูกันได้นะครับเราจะรู้ว่า ความหวาดเสียวนั้น นำพาความทุ่มเทมาให้ MV เพลงนี้ฮิตติดลมบนขนาดไหนครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของเบื้องหลัง MV เพลงผิดไปแล้วของคุณพิมมาช่าวัฒนพานิชนะครับหนึ่งในเพลงฮิตจากอัลบั้มชุดที่ 2 รสชาติความเป็นคนนะครับแน่นอนครับว่าความทรหดความยากลำบากอุปสรรคต่างๆมากมายสุดท้ายท้ายสุดครับกว่าจะได้ถ่าย MV และกว่าจะได้เห็นภาพสวยๆนั้นก็ต้องรอไปถึงวันที่ 2 แล้วแต่มันถือได้ว่าคุ้มค่าจริงๆครับที่เราได้เห็น ความพยายามหลายด้านครับที่จะทำให้ MV เพลงนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับแน่นอนที่สุดครับว่าความพยายามตรงนี้แหละครับก็นำพาให้ทั้ง MV แล้วก็ตัวเพลงประสบความสำเร็จ แบบชนิดที่ว่า คาดไม่ถึงเลยทีเดียว ในอัลบั้มชุดที่ 2 นี้แม้ ยอดขายจะไม่เปรี้ยงป้างเหมือนชุดแรกแต่เพลงในอัลบั้มชุดนี้นะครับยังคงฮิตแล้วก็เปิดฟังอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยุคนี้อย่างที่เราบอกไปครับเป็นยุคสตรีมมิ่งแล้วก็ยังคงได้ยินเพลงเหล่านี้ผ่านช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆถึงคลื่นวิทยุทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ อ่ะ พูดถึงแนวเพลงของพี่มาช่านะครับอย่างที่เราทราบกัน2ชุดแรกเนี่ยก็จะแตกต่างนะครับว่าเป็นแนวร็อก โทนคือโทนร็อกไปเลยชุดแรก ชุดแรกชุดถามดาวเนี่ยก็เป็นชุด ร็อกไปเลยชุดที่2ก็ยังคงร็อกเช่นเดิมชุดหลังๆก็ปรับสไตล์ดนตรีนะครับเป็นป๊อปร็อกบ้างแล้วก็เปลี่ยนไปทางแนวป๊อปในช่วงท้ายๆนะครับเรียกได้ว่า ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีในวงการของคุณมาช่าเนี่ย โดยเฉพาะการเป็นนักร้องนี่ถือว่าเปลี่ยนแนวมาหลากหลายรูปแบบจริงๆ ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวสำหรับนักร้องนักแสดงที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยนะครับ ตอนหน้าของ Entertainment History ครับ ยุค New Kids Five Star แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าใครเกิดยุคนั้นเนี่ยแน่นอนคงจะคุ้นๆกับประโยคนี้ครับ New Kids Five Star ค่ายหนัง 5 ดาวครับ ค่ายหนัง 5 ดาวที่นี้คือค่ายหนังไทยในตำนานอย่าง Five Star ครับ ยุคหนึ่งเคยปั้นนักแสดงวัยรุ่นมากมาย ปั้นจนได้ที่ ปั้นจนได้เป็นศิลปิน ปั้นจนได้เป็นนักร้อง ปั้นจนได้เป็นนักแสดงแถวหน้า และอีกหลายอย่างมากมาย ยังจำกันได้ไหมครับว่าพวกเขา New Kids Five Star เนี่ยมีใครกันบ้าง และณวันนี้ปัจจุบันวันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาย้อนเวลาในยุคหนึ่งที่หนังไทยนั้นเต็มไปด้วยนักแสดงวัยรุ่นมากมายบนจอเงินกับ New Kids Five Star Entertainment History EP หน้าเจอกันนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ พิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่ช่อง Chomgundam Channel แล้วก็ในคลิปนี้ด้วยนะครับ